ว่ากันว่าคำพูดคมยิ่งกว่าดาบ เราคงเคยได้ยินประโยคนี้กันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าเราจะใช้พลังของคำพูดเนี่ยให้เปลี่ยนคำว่าไม่ ให้กลายเป็นคำว่าได้ได้ยังไงกันนะ วันนี้ครับเราจะมาไขคำตอบนี้ด้วยกัน ผ่านเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง เคยเป็นไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าเราจะพูดอะไร ขอร้องอะไรออกไปอ่ะ มันก็เหมือนเสียงของเรามันลอยผ่านไปในอากาศเฉยๆไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครสนใจเลยสักนิด ความรู้สึกอึดอัดแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องกันเลยดีกว่า เด็กชายคนนี้ชื่อว่าแก้วครับ ความฝันของแก้วเนี่ยเรียบง่ายมากๆเลยนะ เขาแค่อยากจะไปดูดอกไม้ไฟสวยๆที่งานเทศกาลของเมืองเท่านั้นเอง แล้วเรื่องมันก็เริ่มขึ้นตรงนี้แหละครับ แก้วรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีเดินไปหาคุณปู่สม แล้วก็เอ่ยปากขอไปดูดอกไม้ไฟ แต่คำตอบที่ได้กลับมา คือคำสั้นๆว่า ไม่ คุณปู่บอกว่าท่านแก่แล้ว แล้วการออกไปข้างนอกตอนกลางคืนมันอันตรายสำหรับเด็กอย่างแก้ว นี่คือคำพูดของคุณปู่ครับ แน่นอนว่ามันมาจากความห่วงใยล้วนๆ แต่สำหรับแก้วในตอนนั้นนะสิครับ มันคือความผิดหวัง คือความรู้สึกที่ว่าทำไมคำพูดของเรามันไม่มีน้ำหนักเลยนะทำไมเราเปลี่ยนใจใครได้เลย แล้วความรู้สึกแย่ๆนั้นนะครับ มันก็ถูกตอกย้ำซ้ำเข้าไปอีก เมื่อเถ้าแก่โบ้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารแวะมาจะซื้อปลาที่บ้าน แต่บังเอิญว่าปลาหมดพอดี แก้วก็แค่พูดง่ายๆเลยนะว่า รอสักครู่นะครับ แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม เถ้าแก่โบ้ส่ายหน้าแล้วก็เดินจากไปเลย มันยิ่งทำให้แก้วรู้สึกว่า นี่เราเป็นคนที่ไม่มีใครฟังจริงๆสินะ พอผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ แก้วตัดสินใจแน่วแน่เลยครับว่าไม่ได้การละ เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจะต้องออกเดินทางไปตามหาท่านอาจารย์ในตำนาน ผู้ที่จะสอนวิชาวาจาสิทธิ์ให้กับเขาได้ เพื่อที่ว่าต่อไปนี้จะได้มีคนฟังในสิ่งที่เขาพูดบ้าง แก้วเดินทางไปไกลถึงเขาปัญญยุทธเลยนะครับ พอไปถึงตัวท่านอาจารย์ไคปุ๊บ เขาก็พูดความต้องการของเขาออกไปตรงๆเลย ท่านอาจารย์ครับ ช่วยสอนวิชาที่เหมือนเวทมนต์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ วิชาที่จะทำให้ทุกคนต้องทำตามคำพูดของผมทุกอย่าง แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ท่านอาจารย์ไคพยักหน้าแล้วก็ตอบตกลงครับ แต่เคล็ดลับที่ท่านอาจารย์จะสอนเนี่ย มันไม่ใช่คาถาอาคมหรือเวทมนต์อะไรที่ซับซ้อนเลยนะ แต่มันเป็นหลักการที่เรียบง่าย ง่ายจนน่าประหลาดใจเลยล่ะครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด ท่านอาจารย์สอนหลักการแค่สองข้อเท่านั้นเอง ข้อแรกคือให้พูดจาด้วยความสุภาพอ่อนน้อมเสมอ และข้อที่สองซึ่งสำคัญมากๆเลยนะ คือให้พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนฟัง ไม่ใช่พูดแค่สิ่งที่เราต้องการ จุดนี้แหละครับคือการพลิกเกมเลย มันคือการเปลี่ยนจุดสนใจจากตัวเราเองไปสู่คนอื่นอย่างสิ้นเชิง เอาล่ะ เรียนทฤษฎีกันไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลาลงสนามจริงกันบ้างครับ เรื่องราวหลังจากนี้คือบททดสอบ สาม ด่าน ที่แก้วจะต้องเอาสิ่งที่เรียนรู้มา มาใช้ในสถานการณ์จริง ๆ มาดูกันครับว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า และบททดสอบแรกก็มาถึงทันทีเลยครับ เหมือนเดจาวูเลยนะ เป็นสถานการณ์เดียวกับที่แก้วเคยเฟลมาก่อนเป๊ะๆ เถ้าแก่โบ้คนเดิมกลับมาซื้อปลา และปลาก็ยังหมดเหมือนเดิมทุกอย่าง คำถามก็คือ ในเมื่อตอนนี้มีวิชาติดตัวแล้ว แก้วจะทำยังไงล่ะ ที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ในครั้งนี้ไม่ให้มันซ้ำรอยเดิม และนี่คือคำตอบครับ สุดยอดไปเลย แทนที่จะบอกให้รอเฉยๆ เหมือนครั้งก่อน แก้วเปลี่ยนคำพูดใหม่หมดเลย เขาไม่ได้ขอร้อง แต่เขาเสนอผลประโยชน์ให้กับเถ้าแก่โบ้โดยตรง นั่นก็คือโอกาสที่ได้ปลาที่สดใหม่ที่สุดจากแม่น้ำไม่ใช่แค่การรอที่น่าเบื่ออีกต่อไป ซึ่งแน่นอนครับว่ามันได้ผล เถ้าแก่โบ้ยิ้มแล้วก็พยักหน้ายอมรอทันที บททดสอบที่ สอง นี่ยากขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ คราวนี้ไม่ใช่เรื่องของตัวเองโดยตรงแล้ว แต่เป็นสถานการณ์ตึงเครียดของคนอื่น ที่ร้านอาหารของเถ้าแก่โบ้ ลูกค้าสองคนกำลังหัวร้อนเลยครับ รออาหารนานจนทนไม่ไหวกำลังจะลุกออกจากร้านอยู่แล้ว โอ้โห ในสถานการณ์ที่คนกำลังอารมณ์คุกรุ่นขนาดนั้นนะครับ คำพูดแบบไหนกันนะ ที่จะหยุดพวกเขาไว้ได้ แก้วทำได้อีกแล้วครับ คือแก้วไม่ได้ไปเถียงหรือบอกให้เขารอ แต่แก้วเข้าใจความรู้สึกของลูกค้า แล้วก็เปลี่ยนการรอคอยให้กลายเป็นความพิเศษแทน เขาวาดภาพให้เห็นเลยว่าที่รอนานเนี่ยเพราะจะได้ทานอาหารที่ปรุงสดๆร้อนๆ จากวัตถุดิบที่ดีที่สุด แถมยังการันตีได้ว่ามันจะอร่อยเป็นพิเศษอีกด้วย และมันก็ได้ผลอีกครั้งครับ และแล้วก็มาถึงบททดสอบสุดท้ายที่เป็นเหมือนบอสใหญ่ของเรื่องนี้เลยครับ นั่นคือการกลับไปเผชิญหน้ากับปัญหาดั้งเดิม ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางทั้งหมด แก้วจะโน้มน้าวคุณปู่ให้พาไปดูดอกไม้ไฟได้ยังไง เห็นความแตกต่างชัดๆ เลยใช่ไหมครับ จากเดิมที่เป็นแค่คำขอร้องที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ผมอยากไปพาผมไปหน่อย แก้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เขาเปลี่ยนเป็นคำเชิญชวนที่นึกถึงคุณปู่เป็นหลัก เขารู้ว่าคุณปู่ชอบไหว้พระทำบุญ เขาเลยชวนไปทำในสิ่งที่คุณปู่สนใจ โดยมีดอกไม้ไฟเป็นผลพลอยได้ นี่คือการมองหาประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริง และในที่สุด ภาพที่เราเห็นก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ แก้วกับคุณปู่สม ได้ยืนดูดอกไม้ไฟที่สวยงามตระการตาอยู่ข้างๆกัน รอยยิ้มบนใบหน้าของคุณปู่ในคืนนั้นนะครับ มันคือข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดเลยว่า พลังของคำพูดที่มาจากความเข้าอกเข้าใจคนอื่น มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นครับบทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องราวของแก้วก็คือ พลังที่แท้จริงของคำพูดน่ะมันไม่ใช่การสั่งหรือการบังคับให้ใครทำตามใจเรานะ แต่มันคือการชนะใจพวกเขาตั้งหาก การเปลี่ยนมุมมองจากคำถามที่ว่า ฉันต้องการอะไร ไปเป็นคำถามที่ว่าอีกฝ่ายจะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่สามารถพลิกสถานการณ์ร้ายๆ ให้กลายเป็นดีได้ และคำถามสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันก็คือ ในบทสนทนาครั้งต่อไปของเรา ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับใครก็ตาม ถ้าเราลองนำหลักการง่ายๆ สองข้อนี้ไปปรับใช้ดู ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไรบ้าง